สวัสดีครับนะฮะแม่เนาะฮะไม่ยิ้มเลยหวัดดีครับ นะฮะหน้าบานเป็นกระทะเลยยังไม่ยิ้มอีกฮะนะครับ รูปร่างหน้าตาฮะส่งมาหาพี่น้องแนนใช่ไหมฮะหน้านี่เซลฟี่แหลมปิดเลยนะฮะมาเจอตัวจริงเนาะแหลมจริงๆนะครับนะมาจากบางพลีเหรอ
ค่ะ
นะฮะเคยฟัง หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ไหม Jack Dorson เขาจัดรายการที่นั่น
ไม่ฟัง
ไม่ฟังโอเคดีมากครับนะสาธุนะฮะวันนี้มาทำลักยิ้มกับพี่แจ็คนะฮะนะครับนะแล้วก็มาดูกันหนึ่งเดือนนะฮะเราจะเป็นลักยิ้มไหมนะฮะกับร้าน Jack Dorson นะฮะดูคลิปคนอื่นมาเยอะแยะเนาะไม่เจ็บเนาะวันนี้มาดูตัวเองว่าจะเจ็บไหมนะฮะหนาขนาดนี้นะฮะแทงกันมันเลยแหละนะเอ้าตามเธอมาครับ ไฟให้ส่องสองด้านนะฮะเฮ้ยเอาไปอันเดียวพอนะฮะคือส่องตรงนี้อันหนึ่งนะฮะเวลานั้นพี่ บอกให้ส่องด้านใดแล้วส่องไหนหมวกล่วงไปได้สวยขึ้นเลยเนาะนะฮะเมื่อกี้ไม่น่าใส่หมวกมาเลยฮะนะครับอ้าวผ่อนคลายครับน้องแนนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเธอจะเจ็บไหมครับนะฮะแก้มหนาๆขนาดนี้แหละนะฮะครับผ่อนคลายนะอย่าเกร็งนะฮะเราทำหน้าตานิ่งๆข้างในครับส่องข้างในด้วยนะฮะ เพราะพี่ต้องดูว่าเหงือกเราอยู่ขนาดไหนนะฮะ ขอกระดาษด้วยนะฮะกระดาษเดี๋ยวได้ไฟมาก่อนไฟมาก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะบอกให้ ขอกระดาษด้วยครับ อ่าอย่าสั่นนะฮะอย่าสั่นนะครับคนส่องไฟนะครับสั่นแล้วนะฮะ อย่าหัวเราะครับน้องแนน นะฮะเอาครีมครีมนะฮะ นะเดี๋ยวถ้ามันอ่าหุบปากครับนะฮะ โอเค ถ้ามันยาวไปเราต้องเปลี่ยนนะฮะพี่ใช้สิบเก้าอยู่ตอนนี้นะฮะนะ
พอดีแหละ
แต่ดู อ่าน่าจะพอดี ของมือพี่หน่อยไฟอ่าโอเคกำลังหาจุดอยู่ โอเคครับนะฮะเป็นลักยิ้มตั้งแต่แรกเจาะแล้วครับนะฮะ เป็นลักยิ้มแล้วนะนะครับนะฮะน้องแนนจ๋าเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะเอามานี่กระดาษมานี่ไม่ทันใจผู้ช่วยใช้กระดาษเลย ครับนะ อ่าพี่ประกันได้เลยว่าหนึ่งไม่จมนะคำว่าไม่จมคือมันไม่มุดเข้าไปในแก้มอย่างแน่นอนสองเป็นลักยิ้มหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะสามนะฮะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆแน่ๆนะฮะหนึ่งสัปดาห์แรกเหมือนศัลยกรรมทั่วไปดั้งเราควรไปทำซะนะ เห็นแล้วมันเหมือนกับอะไรไม่รู้นะคืออย่างนี้ครับนะฮะ ศัลยกรรมอะไรก็แต่นะสัปดาห์แรกนะฮะ สัปดาห์แรกมันจะอักเสบนะสัปดาห์ที่สองจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะก็ดีขึ้นไป
ฉีดโบก่อน
อ่า แต่เราเป็นคนอ้วนไขมันเยอะการดูแลต้อง อ่าสองเท่าเลยนะนะถ้าคนผอมพี่ไม่ห่วงครับนะเห็นไหมเลือดจะออกเลยเพราะคนอ้วนจะเป็นอย่างนี้แหละ ของเราทำอะไรคะ เจาะสะดือน้องรอนะฮะ จ้าจ้า อ๋อมีมียาชาด้วยแต่ว่าถ้าเสียค่ายาชาอีกห้าสิบบาทนั่นเองได้ใช่ไหมโอเคได้ได้อ่ะ ได้ครับ ไฟที่มุมปากครับ
มือสั่นดึกๆคนต่อไป
ข้างในครับ
จะสั่นแล้วครับพี่
เฮ้ยทำไมมันสั่นขนาดนั้น คนส่องไฟสั่นนะนะฮะ เอามา คนส่องไฟอะไรสั่นดึกๆนะฮะ ครับคนเจาะก็ยังเฉยเลยเพราะเขาไม่เป็นไรอยู่แล้วนะฮะ ครับขยับมา ไฟที่มือหน่อย พี่อยากให้เรารักษาได้สักคนหนึ่งนะรู้ไหมว่าคนอ้วนส่วนมากจะไม่ได้นะให้พี่ลบศพคำประมาทไปนะนะดูแลให้ได้ครับนะช่องปากให้สะอาดกันเองนะฮะนะใช้เบตาดีน
ถ้าช่องปากสะอาดก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ใช้เบตาดีนนะฮะน้ำเกลือเช็ดรอบนอกนะนะฮะแล้วก็ รู้ไหมพี่คนอ้วนไม่เคยเป็นลักยิ้มกับพี่เลยครับเพราะว่าดูแลไม่ได้แอบไปถอดกันเองเพราะว่าไม่ไหวครับนะ แล้วก็ส่วนมากก็จะจมด้วยพี่ผ่าเยอะมากคนอ้วนนะนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือช่องปากสะอาดแล้วก็เบตาดีนล้างนี่น้ำเกลือนะน้ำเกลือเราฉีดอย่างพี่นี่แหละฉีดแล้วก็ล้างนะฮะให้ดูก่อนนะฮะเป็นลักยิ้มตั้งแต่ทำแล้วยิ้ม อ่านะฮะอย่างนี้ไม่จมเป็นลักยิ้มอย่างนี้แล้วสวยด้วยดูแลให้ได้นะฮะนะมีเฟซมีไลน์พี่ไหมมีอยู่ทักไปแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งรายละเอียดการรักษาไปให้นะฮะนะบอกกับกล้องเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเค ตาสีฟ้าด้วยนะฮะสีฟ้าเปล่า